สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม หกแปด ครับ วันนี้มาแจ้งข่าวสารกันนะครับ เงินเข้าแล้วครับ สำหรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้พิการและเงินอุดหนุนบุตรตามกำหนดการ เดือนนี้สิงหาคมเข้าวันนี้ครับ ปกติแล้วจะเข้าทุกวันที่ สิบ ของเดือน เดือนนี้เข้าเร็วกว่าปกติ เนื่องด้วยว่าวันที่ สิบ ตรงกับวันหยุดครับ เลยมีการโอนเร็วขึ้นในวันนี้จะเข้าที่บัญชีธนาคารประมาณตีสองตีสามนะครับ ท่านใดที่ได้รับเงินแล้วหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปครับ จะได้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านอื่นกันด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการและเงินอุดหนุนบุตรนะครับผม ถ้าบุตรของท่านอายุครบ หก ขวบในเดือนที่แล้วนะครับ บุตรท่านก็จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนบุตรแล้วนะครับ เพราะว่าครบหกขวบในเดือนนี้แล้วนะครับผม สำหรับอัตราการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงได้รับอัตราปกติยังไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใด แต่ว่าการจะปรับเพิ่มนั้นเดี๋ยวรออีกครั้งนะครับ ตามกำหนดการก็คืออาจจะปรับเพิ่มในช่วงเดือนตุลาคม หกแปด นี้ แต่ก็รอการประกาศจากรัฐบาลกันก่อนนะครับ ว่าจะสามารถเริ่มได้เมื่อไหร่อย่างไร แล้วก็มีความคืบหน้าอย่างไร ผมจะรีบมาแจ้งข่าวสารให้ทราบในระดับต่อไปนะครับ มาดูข่าวต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้ของอสมนะครับ ธกสก็มีการปล่อยกู้เพิ่มเติมไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ธกสนะครับ เตรียมปล่อยนะครับ สินเชื่อในแอป บี เอ เอ ซี Mobile ให้กับอสม หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และอสส สามารถเบิกเงินหมุนเวียนสูงสุด ห้าพัน บาทได้โดยตรงผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เงินหมุนเวียนนี้ใช้สำหรับผู้ที่เป็นผู้กู้สินเชื่อในโครงการ สินเชื่อเงินด่วนคนดี เริ่มตั้งแต่ ห้า เมษายนปีที่แล้ว หกเจ็ด ที่ผ่านมามีวงเงินโครงการ หนึ่งหมื่น ล้านบาท สินเชื่อเงินด่วนกึ่งแสน เริ่ม เก้า กันยายน ปีที่ผ่านมา หกเจ็ด เช่นเดียวกันครับ วงเงินโครงการ สองหมื่น ล้านบาท เงื่อนไขก็คือผู้กู้ต้องได้ชำระเงินต้นไปแล้ว และยังมีวงเงินสินเชื่อคงเหลือเกิน ห้าพัน บาท สามารถกดเบิกเงินหมุนเวียนได้ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อครั้ง เมื่อชำระ ยอดหนี้กลับจนวงเงินคงเหลืออีก เกิน ห้าพัน บาทก็สามารถเบิกเพิ่มได้อีกครั้ง ข่าวนี้ถือเป็นข่าวดีสำหรับอสมและอสสที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินหมุนเวียนอย่างรวดเร็ว เพราะสามารถเบิกผ่านแอปได้สะดวกและทันทีไม่ต้องไปธนาคารนะครับสำหรับแอป บี เอ เอ ซี Mobile ของธกสก็ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถโหลดมาได้แล้วก็สมัครเข้าใช้งานได้ แต่ว่าในข้อมูลเบื้องต้น ท่านต้องมีเบอร์โทรศัพท์ข้อมูลบัตรประชาชนที่ถูกต้องอีเมลที่ให้ไว้กับธนาคารอย่างถูกต้องก่อนนะครับแล้วก็มีการลงทะเบียนก่อนถึงจะสามารถใช้งานแอป บี เอ เอ ซี Mobile ของธนาคารธกสได้นะครับหากติดปัญหาติดขัดเรื่องใดสำหรับอสมอสสที่ต้องการกู้เงินแล้วก็ปรากฏว่าเงินได้จ่ายไปแล้วบางส่วนในเงินกู้ที่เป็น หนึ่งแสน ครั้งละ ห้าหมื่น คราวที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามีการชำระเงินไปแล้วเงินต้นยังคงอ่ะมีการชำระเกิน ห้าพัน ไปแล้วก็จะสามารถที่จะดึงเงินหมุนเวียนออกมาใช้ได้นะครับอันนี้ก็ลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ธนาคารธกสดูก็ได้นะครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศช่วงนี้เจ็ดวันข้างหน้ายังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับที่บ้านผมอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนก็ยังคงมีฝนตกช่วงเย็นกันมาอย่างหนักเลยทีเดียวครับรายงานข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับวันที่แปดถึงวันที่เก้าสิงหาคมจะมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อากาศร้อนนะครับ อุณหภูมิอยู่ระหว่าง สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสและก็อุณหภูมิในราว ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ในอุณหภูมิต่ำสุดนะครับส่วนวันที่ สิบถึงสิบสาม สิบถึงสิบสาม สิงหาคมช่วงวันหยุดยาวนะครับ เร่งตัวด้วยนะครับฝนฟ้าคะนองที่จะมากขึ้นนะครับ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดนะครับจะลดลงเหลือ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับผม ส่วนทางภาคอื่นๆนะครับในส่วนของการเจาะเป็นรายภาคนะครับก็จะมีการพยากรณ์คล้ายๆกันที่ผมได้กล่าวไปตั้งแต่ฝนฟ้าคะนองในภาคเหนือภาคอีสานลงไปจนถึงภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกมีทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและสูงเกิน สอง เมตรในช่วงที่ฝนตกหนักได้ครับ สรุปแนวโน้มสภาพอากาศช่วงนี้ก็คือมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคมเป็นต้นไปครอบคลุมทั่วประเทศครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางพื้นที่ได้ด้วยครับแล้วก็ช่วง แปดถึงเก้า มีฝนเล็กน้อยนะครับยังสามารถเดินทางทำกิจกรรมกลางแจ้งได้นะครับอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยในช่วงวันที่ฝนตกหนักแม้ยังอยู่ในช่วง ร้อนชื้นโดยรวมนะครับให้เตรียมนะครับ ร่มหรือเสื้อกันฝนไว้ให้เรียบร้อยครับหากต้องออกนอกบ้าน โดยเฉพาะช่วงบ่ายและเย็นระวังน้ำท่วมฉับพลันเฉพาะบางแห่งหากอยู่ในพื้นที่ที่มีฝนตกหนักแล้วก็พื้นที่เสี่ยงหากอยู่ในบริเวณชายฝั่งหรือเดินเรือ ให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับคลื่นสูงและลมแรงในช่วงที่ฝนตกหนัก นะครับสามารถติดตามข่าวเพิ่มเติมได้จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเพื่อรับข้อมูลได้อย่างทันท่วงทีอันนี้ก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับสำหรับช่วงนี้ฝนยังตกหนักกันอยู่ค่อยๆขับรถขับรางกันนะครับเพราะว่าฝนตกหนักถนนก็ลื่นได้ค่อยๆวิ่งกันไปส่วนตัวผมก็จะไปเที่ยวจังหวัดพะเยาอีกรอบพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวกันอยู่นะก็ติดตามค่ะ การท่องเที่ยวของผมได้นะครับ พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวสถานที่พุทธคยานะครับจำลองจะมีพุทธคยา กุสินาราสวนลุมพินี แล้วก็สารนาถที่จำลองสถานที่ตรัสรู้ ประสูติตรัสรู้นะครับแสดงปฐมเทศนา แล้วก็ปรินิพพานไว้ที่จังหวัดลำปางก็ติดตามกันได้นะครับ ช่วงนี้ ยังเข้าพรรษากันอยู่ แนะนำว่าให้ถือศีลโดยเฉพาะศีลห้ากันไว้นะครับ การถือศีลห้าก็เป็นการรักษาตนแล้วก็รักษาผู้อื่นได้ไปในตัว เราจะไม่ฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการนะครับ ลักขโมย งดเว้นจากการเป็น ประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียด เพ้อเจ้อ และก็พูดคำหยาบ ต้องละเว้น งดเว้นไว้ แล้วก็งดเว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมาทุกชนิดนะครับ เป็นการรักษาศีลห้า ผมได้มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้านะครับ ธรรมวินัยพระสูตรบทหนึ่งได้กล่าวว่าผู้ที่นะครับหวังจะมีนะครับ ความมั่งคั่ง มี โภคะมาก มีทรัพย์มาก มียศใหญ่นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ ผู้ที่หวังจะมีนะครับ มีทรัพย์มากนะครับผม มีมีความมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และมียศใหญ่นะครับ จะ เป็นเหตุ เป็นผล และก็มีเหตุมาจาก ธรรมสี่ประการ ก็คือในเรื่องของการมีศรัทธาในพระพุทธเจ้า การมีศรัทธาในพระธรรมวินัยที่ตถาคตตรัสไว้ดีแล้ว การมีศรัทธาในพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้นำคำของตถาคตตถาคตมากล่าวนะครับ แล้วข้อที่สี่ก็คือผู้ที่มีศีลห้า จะเป็นผู้ที่มั่งคั่ง มี โภคะมาก มีทรัพย์มาก มียศใหญ่นะครับ ลองปฏิบัติกันดู ศีลห้ารักษาไม่ยากครับ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความเป็นปกติ ทำงานอยู่กับบ้านนะครับ ก็ทำงานอยู่กับบ้านใช้ชีวิตปกตินะครับ ก็จะมีความเจริญในชีวิตลองปฏิบัติกันดูนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย และก็โดยความเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขกันต่อไปครับผม สวัสดีครับ